ดีครับ
ค่ะวันนี้คุณโจมีเคสอะไรมาฝากเราคะวันนี้
สวัสดีครับน้องฟาง ก็เป็นเคสเอ่อเนื้องอกในสมอง
อืม
นะครับ ก็อาจจะค่อนข้างยาวนิดนึง แล้วก็รายละเอียดค่อนข้างเยอะเนาะ
ค่ะ
ก็เลยอาจจะขออนุญาตแบบเลื่อนเล่านิดหนึ่งนะครับ ก็เป็นเป็นเคสน้องอายุเพิ่งประมาณ ยี่สิบ ปลายปลาย หรือสามสิบ
อืม
ต้นๆเนี่ยนะครับ ก็ยังไม่มากนะครับ น้องเขาเป็นผู้ชายนะครับ ก็มาจากภาคตะวันเอ่อตะวันออกเฉียงเหนือภาคอีสานของเราเนี่ยนะครับ
อืม
เขาเป็น เนื้องอกในสมองนี่ก็เอ่อประมาณสามเซน
อืม
นะครับ แต่ว่า เอ่อเป็นสมองเนี่ยเขาบอกรายละเอียดเลยเนาะเนื้องอกสมองติดเนื้อสมองด้านหน้าขวาด้านหน้าแล้วก็ออกขวาด้วยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ผ่าตัดไปตอนปีเมษานะครับ ปีหกสองคือนี่มาถามพี่เนี่ยตอนประมาณเดือนพฤศจิกายนปีหก หก หกสอง
อืม
ก็คือเป็นปีที่แล้ว เคสนี้มันยาวหน่อยนะครับ ก็ผ่าไปเนี่ยปรากฏว่ามันประมาณ ประมาณห้าเซนแต่ตัดไปได้ครึ่งเดียวก็ยังเหลืออีกสองถึงสามเซนเพราะคงจะไปอยู่ในจุดที่มันมันผ่ายากอะครับ
อืม อืม
เนาะคือสมองมันก็จะซับซ้อนเนาะนะครับ แล้วจากนั้นคุณหมอก็มีการก็เรียกว่า ฉายแสง แล้วก็กินยาสเตียรอยด์เพื่อกดอาการเนาะ
ค่ะ
ฉายแสงไปทั้งหมดยี่สิบเจ็ดครั้ง คือคือเขาต้องฉายทุกวันนะเนาะฉาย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 ไปนะครับ ก็เพื่อให้มันเนื้องอกมันเขาเรียกว่ามันฝ่อ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่ามันก็ลงเหลืออยู่ประมาณเซนกว่าๆมันก็
อืม
มันก็เหลือนิดหนึ่งนะครับ เป็นว่าหลังจากผ่าตัดแล้วเกิดมีอาการดังต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวเล่านิดหนึ่งนะครับ ก็คือหนึ่งนะครับ มีเขาเรียกเขาเขาพิมพ์มายาวเลยนะครับและค่อนข้างที่ละเอียดมากเพราะน้องเขาเขาเขาสนใจเรื่องสุขภาพมากเลยเขาก็เสิร์ชข้อมูลแล้วก็มาเจอพี่เนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาบอกว่าอยากจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีเอ่อ มีคนที่ทางภาคเหนือของเราเนี่ย
อืม
มีคนทานแล้วก็ได้ผลลัพธ์ดีแล้วก็อยากลองบ้างอ่าอยากลองว่ามันดีจริงหรือเปล่านะครับเขาก็เขาเสนอเองเลยเขาไปศึกษามาเองแล้วเขาบอกว่าอยากจะกินอูมิอ่าอยากจะกิน
อืม
อ่าอยากกินอูมิกินเอ็กซอแล้วกินกรีนสามตัวที่ช่วยเรื่องต้านอ่าการเกิดเนื้องอกนะครับ
ค่ะ
ก็ เนี่ยเขาบอกว่าอาการที่หนึ่งที่เกิดหลังจากผ่าตัดแล้วก็ฉายแสงรัวๆเนี่ยปวดหัว
อืม
ปวดทุกวันเลย
อืม
สองขาเกร็งกระตุกก็ตลอดตะดึงตะดึงตะดึงนะฮะ
อืม
เขาเรียกว่าเหมือนไฟดูดนะครับอ่า แล้วก็พอกระตุกเสร็จอ่อนแรงคือสิบห้านาทีกระตุกสามสิบนาทีอ่อนแรงเขาบอกอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเขียนอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืมค่ะ
อาการเนี่ยเป็นหลังฉายแสงนะครับตั้งแต่มิถุนายนปีหกสองขากระตุกอ่าแล้วก็ พอเสาร์ที่เขามีบอกเสาร์ที่เก้าพฤศจิกายนคือตอนที่คุยกันเนี่ย
ค่ะ
ก็เริ่มดีขึ้นแต่เกิดสมองบวมอ้าวคือแบบ
อืม
คือผ่านมาหลายเดือนก็เกิดสมองบวมหมอเลยให้กินสเตียรอยด์กดไม่ให้สมองบวมอีกนะครับ
กินสเตียรอยด์อืม
อ่าอันนี้ปวดหัวเสร็จมีกระตุกเนาะขาเกร็งอ่อนแรงสาม
ค่ะ ค่ะ
กล้ามเนื้อใบหน้าด้านซ้ายตาคิ้วกระตุกคราวนี้คราวนี้กระตุกที่ขาแล้วกระตุกกระตุกกระตุกเนี่ยมากระตุกที่หน้าแทนกระตุกกระตุกกระตุกนะครับ สัปดาห์ละหนึ่งครั้งก็กระตุกเนี่ยวันหนึ่งก็กระตุกกระตุกเรื่อยๆนะครับแล้วก็รักษาโดยการฉีดโบท็อกซ์คือฉีดเพื่อให้หน้าไม่ไม่กระตุกไงคือโบท็อกซ์เรารู้ว่าถ้าเพื่อความงามก็คือลด อ่าลดเขาเรียกว่า ลดแสดง เขาเรียกว่าตัวตัวประสาทเนี่ยแสดงแสดงแสดงเขาเรียกว่าแสดงอารมณ์ใช่ไหมครับอันนี้ก็จะได้ลดการกระตุกนะครับ
ค่ะ อืม
อ่ะคราวนี้ข้อที่สี่แขนซ้ายอ่อนแรงคราวนี้ไหล่ ขยับไม่ได้ <laughs> คือคือแบบว่ามันก็เป็นผลข้างเคียงเนาะแล้วก็มันไม่ได้หายทีเดียวนะครับแล้วก็เลยถามผมว่าพี่ครับผมบอกจริงเลยว่าเป็นความหวังเดียวแล้วแหละ
อืม อืม
ไอตัวมีเอ็กโซต้องกินยังไงถึงจะได้ผลแบบที่พี่ที่เชียงเชียงรายเขากินกันเขาบอกโอ้นั่นเขาเป็นเจ้าของธุรกิจนะ
อืม
เขากินนะแบบเขาบอกกินเหมือนขนมเลย
อืม
คือพี่เขากินอูมิสามสี่ซองต่อวันกินเอ็กโซสามสองสามซองกินกรีนซองสองซองเนี่ยน้องไหวเหรอผมไม่ไหวครับงั้นพี่ขออย่างนี้ได้ไหมขออูมิสองซองต่อวันนะครับเอ็กโซหนึ่งซองและกรีนหนึ่งซอง
ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็อ่าผมจะจัดงบไปกันก็สั่งไปประมาณนี้นะครับ
ค่ะ
พอสั่งไปปุ๊บ พี่ครับไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะ อ่านะครับอันนี้ก็เลื่อนเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
เอ่อผมก็กินนะก็ยังเนี่ยมีอาการปวดหัวยังมีอยู่สามวันเนี่ยแต่ว่า แขนมันเริ่มมีแรงขึ้น
อืม
อ่าอันนี้นะครับสามวันแล้วก็บอกว่า ก็เอ่อ เนี่ยผมเพิ่ง อ่าผมเพิ่งทานนะครับผมเพิ่งทานคิดว่าน่าจะดีขึ้นนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเหมือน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 เลือดเลือดเลือดมันเลี้ยงได้ดีนะครับเขาก็รู้สึกดีแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะเขาเริ่มกินแล้วนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีผลอะไรเดี๋ยวผมจะมีการเอ็กซเรย์วันที่สิบหก มกราคมคืออีกประมาณเดือนหน้า
อืม
ก็จะมาเล่าผลนะครับอันนี้ก็เขาก็กินประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็นี่มาเล่าผมพี่ครับเอ่อ หนึ่งเดือนแล้ว
ค่ะ
แขนตอนนี้ยกของได้แล้วครับ
อืมมีแรงแล้ว
อ่า แล้วไปเอ็กซเรย์สมองก็ออกมาแล้วนะครับไป เอ็ม อาร์ ไอ มาบอกว่า หมอบอกว่าสมองตรงที่ผ่าตัดก้อนเนื้อมันเป็นโพรงโพรงไม่มีผลกระทบอะไรนะครับแต่คงตกขอบขอบโพรงจะมี อ่ามีมีก้อนเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับแต่อาการดีขึ้น เป็นลำดับมือก็ขยับได้ดีนิ้วก็ขยับได้ทีละนิดแล้วนะครับอันนี้ก็ก็รู้สึกดีนะครับอ่าอันนี้เขาก็บอกมานะครับแล้วก็
อืม
อาการเขานี่ตอนนี้ก็ปีหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ปีหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เขาก็ใช้ชีวิตได้ดีขึ้นตอนนี้ก็ที่คุยล่าสุดเขาก็สั่งทุกเดือนเลยนะครับก็จะแต่เขาจะสั่งน้อยลงก็คืออูมิเปลี่ยนเป็นวันละหนึ่งซอง
อืม
เอ็กโซหนึ่งซองกรีหนึ่งซองนะครับ พอกินประมาณสักสี่ห้าเดือนเนี่ยเขาก็เหลืออูมิหนึ่งเอ็กโซหนึ่งเห็นไหมครับว่าอาการเขาดีขึ้นเขาก็จะเริ่ม
เริ่มลดลง
เริ่มลดลงนะครับแต่ที่เขาไม่ขาดเลยก็คืออูมิเนี่ยทานเนี่ยนี่เดือนกันยาปีหกสามคือเนี่ยจะครบหนึ่งปีแล้ว เขาก็สั่งเมื่อล่าสุดที่สั่งเมื่อประมาณเอ่อประมาณเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับก็สั่งตลอดแล้วผมก็เลยถามว่าอาการเป็นไงบ้าง ก็เขาบอกว่าเขาจะมีการสแกนสมองในทุกหกเดือนแต่บอกว่าพอโควิดเขาก็เลยยังไม่ไปสแกนเขาบอกเดี๋ยวจะมาเล่าอีกทีแต่ตอนนี้เขาใช้ชีวิตได้เดินเหินดูแลตัวเองได้นะครับจนตอนนี้กลายเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง เรื่องเนื้องอก
อืม
คือมีมีคนเขาอยู่ที่ขอนแก่นเนาะก็จะมีคนที่มีปัญหาเรื่องเนื้องอกอาจจะไม่ได้เนื้องอกที่สมองนะเนื้องอกแต่ว่าไม่ได้เป็นเนื้อร้ายนะก็มาปรึกษานะครับเนี่ยเขาก็ส่งมาเนี่ย
ค่ะ
เออนี่ครับมีเคสหนึ่งแม่เขาเป็นเนื้องอกแต่หมอไม่ได้ไม่แต่หมอผ่าไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็มาแนะนำนะครับสุดท้ายกลายเป็นว่า น้องคนเนี้ย ก็ดูแลตัวเอง แล้วก็ไปเจอใครที่มีปัญหาเรื่องเนื้องอกเขาจะแนะนำอูมิเอ็กโซตลอดนี่ก็เลยกลายเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยดูเห็นรูปน้อง เอ๊ะ เนี่ยเนี่ยน้องเนี่ยนี่เขาอ่าน้องเขาดีขึ้นแล้วนะครับแต่เขาบอกว่าเออ
หน้าเหมือนพระเอกช่องเจ็ดเลยค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ เออบอกว่าเออบอกผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปขอนแก่นเนี่ยขอไปนั่งสัมภาษณ์ได้ไหมบอกว่าได้ครับแต่ขอหน้าผมหายบวมจากสเตียรอยด์ก่อนเนาะอันนี้คือเมื่อประมาณหกเจ็ดเดือนก่อนนะครับอันนี้ก็ให้ให้ดูไปก็เดี๋ยวจะเป็นจรรยาบรรณเนาะแต่น้องเขาก็ดูสดชื่นแล้วนะครับอันนี้อายุยี่สิบปลายๆนะครับอ่าอันนี้ตอนนี้ก็เริ่มมากินหมดแล้วเนี่ยนี่ไม่แนะนำน้องผู้หญิงอายุยี่สิบสองเป็นเส้นเลือดสมองแตกก็ตอนนี้เขามีเจอใครป่วยก็แนะนำอูมิเอ็กโซตลอดนะครับก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากครับก็เลยอยากฝากไว้นะครับว่าถ้าเป็นเนื้องอกนะครับไม่ได้เป็นเนื้อร้ายเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่
อูมิเอ็กโซกรีนช่วยได้มากเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าจะกินมากน้อยขนาดไหนก็อยากให้ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญของเจลนะครับก็เราจะได้แนะนำแล้วก็ทานได้ถูกต้องครับ
ค่ะ
ก็ฝากไปเท่านี้ครับวันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมาก